สีธรรมชาติวันนี้แพรอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสแบบอยู่กับตัวเอง อยู่กับ บรรยากาศที่นี่คืออย่างที่เนี่ยมาที่นี่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันชิลมันแบบเราทำมันเป็นพื้นที่ที่ให้เราได้เหมือน express ตัวเอง
ไม่เน้นว่าต้องเด่นเรื่องเทคนิค ขอเพียงทำตามขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนของงานมัดย้อม ซึ่งก็เหมาะกับมือใหม่ที่ไม่เคยทำงานฝีมือมาก่อนค่ะ เพราะจะมัดหรือผูกปมเป็นแบบไหนก็ได้ มีโจทย์ง่ายๆ ขอแค่นำเสื้อเก่าของตัวเองมาแปลงโฉม เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่แพรรี่พายอมตาจิตตเสนี เมคอัพอาร์ทิสต์ชื่อดัง ออกแบบไว้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนเมือง หากหัวใจคือการได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ด้วยการย้อมสีจากพืชสมุนไพรใกล้ตัว เช่นดอกคำฝอยให้สีส้ม แก่นฟางสีชมพู และสีเหลืองจากขมิ้น เป็นกิจกรรมเปิดหม้อย้อมสีธรรมชาติกลางกรุงย่านถนนนครสวรรค์ ซึ่งแพรรี่พายริเริ่มขึ้น หวังเปิดประสบการณ์ให้คนเมืองได้เรียนรู้วิถีธรรมชาติผ่านผืนผ้า
แพรทำตอนช่วงล็อกดาวน์ช่วงที่มังคุดกำลังเยอะๆ <laughs> คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เหมือนแบบโอเคเราอยู่บ้านเรา ก็มีแต่บริโภคเนาะในฐานะแบบคนที่อยู่โดยเฉพาะเมืองแล้วก็ห้องแบบอยู่ตรงนั้นตอนแรกเราได้ม่วงเสร็จแล้วเอาไปซักผ้าเราได้สีเทาเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งแพรได้เสื้อใหม่เป็นสีน้ำตาลอะทำไปสักพักก็คือ develop จากเหมือนโอเคสีสมุนไพรสีใกล้ตัวเป็นสีเปลือกหัวหอมสีเปลือกอะโวคาโดเมล็ดอะโวคาโดซึ่งทุกอย่าง มันให้ความหลากหลายของสีที่ไม่เหมือนกันแล้วเรากลับมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ย สุดท้ายแล้วแบบมันไม่จำเป็นเราต้องซื้อหรือผลิตอะไรใหม่หรือ ลงทุนอะไรใหม่เลยเราสามารถหยิบจับทุกอย่างมาทำได้หมดเลยค่ะ
จริงๆเขาว่าทั้งสองคนเรียนที่อังกฤษด้วยอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเหมือนตอนที่เรียนอย่างเงี้ยทุก industry เขาก็ consider เรื่องเกี่ยวกับ
Sustainability
sustainability อยู่แล้ว ก็เลยเหมือนแบบว่ามีความรู้เบื้องต้น แต่พอทางนี้กลับมาที่เมืองไทยแล้วก็เลยเหมือนเห็นว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจดี
น่าจะแบบทุก major ทุกคอร์สต้องมีสอนเกี่ยวกับ sustainability อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พิมพ์เชื่อว่าทุก industry ก็คือต้อง concern เรื่องนี้ เหมือนน่าจะเป็นแบบ policy ของเขาหรือเปล่า
ใช่มัน
เปิดเวิร์กช็อปกลางกรุงแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะคะ แต่กว่าที่คุณแพรรี่พายจะเชี่ยวชาญได้แบบนี้ เธอเองค่ะก็ลงศึกษาเรื่องของสีธรรมชาติ เรียกว่าเข้าป่าไปศึกษาในพื้นที่จริงนะคะ รวมถึงทำงานกับครูช่างหัตถศิลป์มาแล้วหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันค่ะ
เป็นที่รู้จักในฐานะเมคอัพอาร์ทิสต์คนไทยที่ได้ไปโชว์ฝีมือในวงการแฟชั่นระดับโลก ซึ่งเปลี่ยนตัวเองจากแฟชั่นนิสต้าลุคอินเตอร์มาสวมใส่ผ้าไทยในหลายโอกาส ก่อนจะได้ศึกษาเรื่องผ้าไทยจากหลายชุมชน เช่นกลุ่มทอผ้าโฮและย้อมสีธรรมชาติของครูช่างสุรโชติตามเจริญจังหวัดสุรินทร์ จุดประกายให้แพรรี่พายออกเดินทาง และต่อยอดไปสู่การทำค่ายเรียนรู้วิถีธรรมชาติผ่านผืนผ้า ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ประสบการณ์ร่วม 3 ปี เปลี่ยนมุมมองให้เมคอัพอาร์ทิสต์คนดังไปไม่น้อยค่ะ
เราจะหันมาเป็นเหมือนแบบคนที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม คนที่สนใจเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรหลายๆอย่าง เราไม่จำเป็นต้องหยุดสวยอะค่ะหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบเฮ้ยไม่เอาอะไรเลยแล้วก็แบบ คือแล้วแต่ความพอใจนะแต่หมายถึงว่าเราแบบไม่เรารู้สึกว่าแบบสุดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเรารู้สึกว่าแบบคุณก็ยังเป็นตัวของคุณเองอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่แบบเราสามารถทำได้ก็คือมองตัวเองในฐานะแบบผู้บริโภคที่ว่าเฮ้ยโอเคสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้จริงๆแล้ว มันได้แค่เราหรือเปล่าหรือมันได้ให้คนรอบข้างด้วย
ก้าวต่อจากนี้แพรรี่พายยังอยากสร้างแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆ ไปพร้อมกับการเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ศึกษาและแบ่งปันสู่คนรุ่นใหม่ โดยมีหัวใจคือผืนผ้าเป็นเครื่องนำทาง อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน